อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีลูกๆชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูเปิ้ลในวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปดูคลิปนะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะว่ามีอวัยวะที่สำคัญเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอะไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สาระสำคัญของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ระบบย่อยอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารเพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ ดังนั้นเราจึงควรดูแลระบบย่อยอาหารอย่างถูกวิธี เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนควรทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ เพราะระบบร่างกายเนี่ยสร้างมาว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเริ่มหิวเนี่ยน้ำย่อยก็จะเริ่มทำงานค่ะ ถ้าใครทานอาหารไม่ตรงเวลาก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูเกี่ยวกับระบบของการย่อยอาหารนะคะ ระบบการย่อยอาหารเนี่ยมีหน้าที่หลัก 3 อย่างก็คือ การย่อยสลายโมเลกุลของอาหารให้เล็กลง ดูดซึมอาหารเข้าสู่กระแสเลือดและนำไปใช้ทั่วร่างกาย โดยมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารหลายอย่างเลยนะคะ ได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ซึ่งอวัยวะที่กล่าวมานี่นะคะ บางอย่างเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยอาหาร แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินอาหารค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการย่อยอาหารค่ะ การย่อยอาหารเป็นกระบวนการที่ทำให้อาหารที่มีโมเลกุลใหญ่มีขนาดที่เล็กลง จนสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ แบบที่ 1 ก็คือการย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์มาช่วย เป็นการบดเคี้ยวให้อาหารมีขนาดเล็กลง ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือการใช้ฟันในการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด เพื่อให้ง่ายต่อการกลืนลงไปนั่นเองค่ะ แบบที่ 2 นะคะ การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยอาหารที่ต้องใช้เอนไซม์หรือว่าน้ำย่อย มาทำให้โมเลกุลของอาหารมีขนาดเล็กลง ทำให้ลำไส้เล็กเนี่ยดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ นักเรียนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ อวัยวะ ส่วนที่1นะคะก็คือปากนั่นเองค่ะ เป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ซึ่งภายในจะประกอบไปด้วยลิ้น ฟันและต่อมน้ำลาย ปากจะส่งอาหารให้ฟันบดเคี้ยว ลิ้นรับรสชาติอาหารและคลุกเคล้าอาหารเข้ากับน้ำลาย เพื่อให้กลืนอาหารได้ง่าย ซึ่งในน้ำลายเนี่ยมีน้ำย่อยที่ช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ 2. หลอดอาหาร เป็นท่อกลวง ส่วนปลายกล้ามเนื้อจะมีหูรูด ที่ทำหน้าที่บีบตัวให้หลอดอาหารเปิด เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับนั่นเองค่ะ อันดับที่3นะคะ ก็คือตับค่ะ ตับของเราเนี่ยจะผลิตน้ำดีแล้วก็ส่งเก็บไปไว้ในถุงน้ำดี เพื่อใช้ในการย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ ถัดจากนั้นนะคะก็คือตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนมีหน้าที่ผลิตน้ำย่อย และก็ส่งไปให้ลำไส้เล็กใช้งานในการย่อยอาหารต่อไปค่ะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ใกล้จะจบแล้วค่ะ เรามาดูกันต่อเกี่ยวกับอวัยวะของระบบย่อยอาหารกันนะคะ กระเพาะอาหารค่ะ มีหน้าที่ผลิตน้ำย่อยเพื่อย่อยอาหารจำพวกโปรตีนค่ะ ลำไส้เล็ก เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด มีความยาวที่สุดทำหน้าที่ย่อยอาหารทุกประเภท และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่หลอดเลือด นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเราค่ะ ลำไส้ใหญ่ เป็นท่อกลวงขนาดใหญ่ ส่วนปลายมีกล้ามเนื้อหูรูด ที่เราเรียกว่าทวารหนักนั่นเองค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะไม่ได้มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร แต่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่บางส่วนออกจากกากอาหาร ทำให้กากอาหารนั้น ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ อวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ไม่ว่าจะเป็นปาก หลอดอาหาร ตับ ตับอ่อน กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก จะทำงานที่สัมพันธ์กันค่ะ เพื่อย่อยอาหาร ลำเลียงอาหาร และดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย ส่งต่อให้ลำไส้ใหญ่ เพื่อขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเรานั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสรุปเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำในใบงานที่ 2 ชุดนี้เลยนะคะ โดยจะให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดนะคะ ลงในใบงานชุดนี้นะคะว่าระบบย่อยอาหารมีอวัยวะและมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างไรบ้างนะคะที่สำคัญและ การดูแลรักษาอวัยวะ ต่างๆนะคะ มีอย่างไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนผังความคิดมาให้คุณครู นั่นก็คือ mind map นะคะนักเรียนสามารถเขียน mind map กันได้ทุกคนใช่ไหมคะนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งการบ้านทุกชิ้นนะคะ มาให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครับต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ